Khanngern Channel
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
สวัสดีครับ Khanngern Channel เย
อ่า วัน้นี้เรามีของมาให้เพื่อนๆดู พอดีเราไปซื้อของเล่นมาที่ไหนครับ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย
อ่า เป็นเกมที่สามารถซื้อได้ทั่วไป เราไปดูกันเลย นี่ของเล่นแม่ว่ามันเสริมพัฒนาการได้แล้วก็ราคาไม่แพง
ก่อนที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Khanngern Channel ด้วยนะครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวเรามารีวิวให้เพื่อนดูทีละตัวเลยนะครับ เอากล่องไหนก่อนครับ
เอากล่องนี้
โอเค
เป็นมีแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมี นี่
มีแค่สองชิ้นเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ข้างข้างในมีมีการ์ดอะไรด้วย
เป็นการ์ดให้ประกอบ
อ๋อเป็น วิธีการเล่น ลองแกะออกมาเลยครับ
นี่แล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่เล่นก็ถ้าใครทำทำล้มก่อนคนนั้นแพ้
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ลองเล่นกับขันเงินนะ แบ่ง แบ่งกันไหม แบ่ง แบ่ง แบ่งสีกัน อ่ะ แม่เอาสีเขียวกับสีแดง เขียวกับแดงมาให้แม่ โอเค อ่ะนั่นของขันเงินนะ ขันเงินสามสี อ่ะ ติดไปเลยดีกว่าครับ แกะสติกเกอร์ติด เพนกวิน เกมฝึกสมอง ไม่ให้มันล้มใช่ไหมครับ
อืม
ใครทำล้มก่อนคนนั้นแพ้
ใช่
อ่ะ ติดเลยครับ ติดสติกเกอร์ อ่า ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว แปะกันเลย เริ่มเล่นกันเลย หน้ากล่องเขาเขียนเหมือนกับว่าเป็น balance board อ่ะ ขันเงิน เริ่มก่อนเลยครับ เอาสีไหนด
เอานี้
ี อ้าว ถูกป่ะเนี่ย ตรงตรงนี้เป็นรูรู
ถูก
แม่เอาอันไหนดี เล่นได้ไหมเนี่ย วางตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ จะจะวันซ้อนหัวก็ได้นะครับ
นี่แม่วางแล้วสีแดง
อืม เอา อันนี้มาไว้
ใคร ใครทำล้มก่อนคนนั้นแพ้ อ่า สีเขียวบุกบ้าง เขียวบุกบ้าง เออ เฮ้ย ทำ ฝึกให้ balance อ่า รู้แล้วเกมเมื่อกี้ใครชนะครับ
แม่ชนะคร
เดี๋ยวัเราไปเล่นเกมต่อไปกันเลย
บ
เอาอันไหนดี นี่ เอาอันนี้ดีกว่า เป็นแบบทุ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 บอ่ะน้องขันเงินลองแกะสิ เป็นดัก
ได้เลยครับ ได้แล้วครับ
แข่งกัน
ก็
เหมือนกับว่าแข่งกันมีค้อนมาทุบมาให้ด้วยไหม มีอะไรบ้างในกล่อง
โอ้
อุ้ยน่ารักอ่ะ เป็ดน่ารัก
โอ้ก็มีเยอะอยู่นะครับเนี่ย
โอ้ นี่ใช้ต้องต้องใช้ในการบิดนะเนี่ย นี่เป็นเหมือนคู่มือวิธีการเล่น
ใช
ต่อต่อให้เสร็จแล้วก็เอาค้อนทุบสลับกันเนาะแข่งกัน
่ นี่อันนี้ก็มีสติกเกอร์แปะ
เฮ้ยเหมือนมันมีวงล้อให้ด้วยนี่
ใช่ นี่ครับวงกลม
ไหนครับ ขอดูหน่อยครับ
นี่พอเวลาประกอบนี่ก็เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อวงล้อ
นี่ครับวงกลมนี่
สำหรับให้หมุนว่าเราจะได้ทุบกี่ครั้งใช่ไหมครับ
ใช่นี่ครับวงล้อ
โอเค อ่า เราประกอบกันเสร็จแล้ว เขาก็จะอ่ะประกอบเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะบอกก่อนเลยว่า <laughs> มันประกอบยากนิดนึง ต้องช่วยกันประกอบก่อน แล้วก็มีค้อนให้สองอัน แล้วก็จะเหลือมาให้เอาไว้
เผลอหาย
เพื่อเพื่อหายห้าอัน Duck Trap Game เป็นเหมือนแบบกับดักเป็ดนะคะ นี่เราก็มาดูตรงนี้ ก่อนจะเล่นก็สามารถหมุนทำตาม สมมุติว่า อ่ะเดี๋ยวแม่ลองหมุนปิ้วเอ้ยได้อันนี้ อันนี้ก็คือ ตอกไปสีขาวสองอัน
และ
หรือถ้าสมมติหมุนมาตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวหนึ่ง สีส้มหนึ่ง ถ้าอันนี้ก็คือไม่สามารถเล่นได้ ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตัวเป็ดอ่ะ ถ้าเป็นตัวเป็ดน้องว่าจะเป็นยังไง ถ้าเราหมุนได้ตัวเป็ด
นะ อันไอผมดูมาจาก YouTube ผมเห็นเขาต้องสลับกันสลับพอพอเวลาอันคนนี้ได้แล้วต้องต้องต้องให้คนนู้น
อ๋อ แบบถ้าสมมติว่า ใครได้ตรงเป็ดก็คือต้องหมุนใหม่สลับกันเล่นอย่างนี้เหรอครับ
ต้องต้องให้คนนู้นหมุนแล้วแล้วก็คนนี้รอด
อ๋อ โอเค
คน คนที่ได้สุ่มคือรอด
โอเค ไปฉุบใครได้ก่อน
ยังยิงยาวแล้วก็บ่าวยิงจบ
ยางยิงยางปากกระเป๋ายิงชุบ <laughs> แม่เล่นก่อนเอาค้อนคนละอันครับ ค้อนจะทุบหล่นไหมเนี่ย
นะครับ
อ่ะ แม่หมุนแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ชู้ อุ๊ย
ได้สีขาวสองก้อน
มันอยู่ระหว่างกลางอ่ะ โอ้โอ้แต่เป็นสีขาวเห็นไหมเห็นไหม มันจะมีตรงหัวตรงนี้เป็นสีแดง โอเค สีขาวสองก้อน
คุณแม่ต้องกะระยะด้วยนะครับ
เริ่มนั้นนะ
ถ้าไม่กะก็คือจะทำเป็นหลุม
สีขาว
คุณแม่ครับฝั่งนี้ครับ
อ่ะฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับ
หนึ่ง สอง สาม อุ้ยตอกยากอ่ะ ฮือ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 
น้องเป็ดกลัวแล้ว
อ่ะ ช่วยกันจับนะ หนึ่ง สอง สาม เอื้อ หนูปล่อยเป็ดสิลูก
เป็ดมันจะสั่นสะเทือนอ่ะ
ถ้าใครทำเป็ดหล่นอุ๊ยไม่ได้อ่ะ ย้ายมาก้อนนี้ละกัน <laughs> อืออ่าเรียบร้อย <laughs> ต่อไปตาหนู
ขอให้ได้อันเดียวเลยนะ
อ่ะ ตาน้องเล่น อุ๊ย <laughs> หล่นหล่น
ได้อันไหน
อ่ะต่อต่อครับต่อครับ
ได้
หมุนเลย อุ๊ยได้เลยครับอ้าวกลายเป็นหนูรอดตามแม่เล่นต่อ
แม่เล่น
ต่อไปตามแม่เล่น หนึ่งสองสามชู อุ๊ยได้อะไรอ่ะตรงสีม่วง สีส้มหนึ่งอัน สีส้มสีส้ม
ต้องกะระยะ
เอาอันนี้ดีกว่าไกลๆจากเป็ด น้องไม่ต้องจับเป็ดครับถ้ามันหล่นก็คือแม่แพ้ หล่นทั้งกระดานเลยอ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
วางเป็ดใหม่ วางเลยครับ
น้องเป็ดสู้ๆนะลูก
วางเลยครับ
โอเค
โอเค
ต้องเป็นคนมือเบานะเนี่ยถึง
อ่ะให้ป๊าป๊าจับ
ถึงจะวางได้
เมื่อกี้อะไรนะคะสีส้ม
สองอ่ะสีส้มอันเดียว
อันเดียวอันเดียว นี่ ไม่ปลอดภัยนี่อันอันนี้ดีกว่า
ได้
อันนี้ห่างไกลจาก ตัวนกเป็ดอือเรียบร้อย <laughs> ต่อไปตามน้องน้องเล่นอ่ะน้องหมุน อุ้ยได้สีสี
เดี๋ยวอีกแล้
อุ้ยได้อีกแล้วรอด
ว
<laughs> ต่อไปตามแม่เล่น
อยาก
จึ้งสีฟ้าเป็นอะไร ส้มสองอันอยากเล่นบ้างละสิ โอเค เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอเคหนึ่ง นี่ละกันห่างไกลจากเป็ด
เอ๊ะมันลงไปสองหรือเปล่า
โอเคสองต่อไปตาน้องเล่น
อยากเล่นนั่งนะ
หมุนหมุนหมุน อ่าหมุนแล้วได้อะไรอ่าได้สี ขาวหนึ่งส้มหนึ่งครับ ต้องต้องน้องต้องแบบว่าดันลงไปเลย <laughs> ใช้วิธีการดันลงไป <laughs> เป็ดหล่นเลย
แต่วันนี้น่าจะง่ายที่สุด
โอเคเอาได้สองก้อนเลยพอดีเลยโอเค
เอ้า
สีขาวหนึ่งสี
มันแบบมันต้องเป็นคนมือเบาถึงถึงจะเอาได้ถ้าคนมือหนักก็คือจะเอาหล่นได้
ส้มหนึ่ง อืม รอบนี้ถ้าใครทำเป็ดหล่นคือแพ้เลยนะ
ใช่
สีฟ้า ได้เป็นส้มสองเป็ดหล่นคือแพ้เลยนะ เอาตรงนี้แล้วกันแบบเสียวๆอุ้ยได้สองก้อนพร้อมกันเลยปะเมื่อกี้นี่นี่กันนี่
อ่าน่าจะเป็นสีขาวมั้ง
สีสีเมื่อกี้ได้สีไหนครับ นี่เมื่อกี้ได้ส้มกับส้ม
โอเค
โอเคต่อไปตาน้องเล่น ได้ตรงสีฟ้าเหมือนแม่เลยเมื่อกี้เป็น
อืม
<laughs> ส้มสองเหมือนกัน ถ้าเป็นหล่นแพ้เลยนะ หนึ่ง น้องต้องแบบว่ากดแล้วก็ทำทีเดียวครับ สอง โอเค ต่อไปแม่เล่น จะ จะ เป็ดจะหล่นกี่โมง หนึ่ง สอง สาม ชู่ สีม่วง เป็นส้มหนึ่งอัน
เออไม่ใช่ครับขาหนึ่งอัน
ส้มหนึ่งอันครับ
อ๋อ
โอเค อันนี้ละกันเป็ดจะได้หล่นทันที ว่าดูดิ อุ๊ย ไม่หล่นด้วย
โอ้ my god ส่วนที่ดีไหม อันต่อไปนะครับ
อ่ะต่อไปหนู ได้นะครับ สีชมพู ขาวหนึ่ง
อืม
ขอให้หล่น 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 โห ตรงนั้นไม่หล่นแน่เลย
เอาตายลิ
ว้าว
เมื่อกี้มันเบี้ยวแล้วมันก็หลุดไปเลย
อ่าเกมนี้
ผู้ชนะนั่นก็คือแม่
แม่ อีกแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นต่อเลย เป็นเกม เอ็กซ์ โอ อ่านว่าอะไรครับ ทิก แท็ก
ทิกแท็กโท
โท โอเค แกะเลย
เป็นเกมที่น่าจะเล่นง่ายที่สุดถ้าถ้าเราฉลาด
โอเค แกะเลยครับ ดูซิว่าข้างในเขาให้มายังไง เป็นมินิเหมือนเมื่อกี้หรืออีกหรือเปล่า
นี่แบบนี้เลย
อ่ามีการ์ดให้
แล้วก็มี
น้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเล่นยังไง
นะขอดูหน่อยค่ะ
เรียงกันได้สามแถว
อ๋อคือเราต้องเอาเอาไม้ขีด
อ๋อ มีไม้ให้ด้วย นี่มีถาด
ให้ให้เอามาหนีบใส่แบบนี้จะได้ยากขึ้นเพราะเวลาเอาแบบเอาแบบนี้ก็คือจะง่ายมาก
มีถาดมาให้ด้วย อ่ะ แบ่งกันใครจะเป็น X ใครจะเป็น O ครับ
ผมอยากเป็น
มีที่หนีบด้วยนะครับ
นี่แถมแถมยังเท่ากันด้วย นี่
Khanngern เอาอะไรครับ
เอาเออ
โอ ของแม่เอา X มีทั้งหมดสี่ตัว แต่เราต้องใช้ที่คีบนะ อ่ะ แม่ให้ Khanngern เล่นก่อน
นี่
ลงเลย
เพราะว่าแบบนี้มันจะทำง่าย
อ่า ต่อไปเป็นแม่เล่น
กิตกะจิกะสักะ
อันไหนดี อันไหนดี นี่ละกัน อ่ะ ตาหนูเล่น
ต้องกะระยะ นี่ดักไว้เล
อุ๊ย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 ตรงนี้
ย
ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย นี่ดีกว่า ปิดเลย
โอ้โอ้
ตรงไหนดี ตรงไหนดีตรงไหนดี
มันน่า จะไม่มีใครชนะนะนี่
อืม ตรงนี้ดีไหมเนี่ย อุ๊ย ตรงนี้ดีกว่า
ไม่มีใครชนะแล้ว
แม่ว่าแม่ชนะแล้ว อ่า นี่ชนะสองทางเลยครับ เรียบร้อย แม่ชนะอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเกมต่อไป
ใช่
ไปกันเล
ไปกัน
ย มันสลับกันเล่นใช่ไหมครับ
ต้องมาล้านกบด้วย
อ๋อ balance กบด้วย โอเค
เหมือนเหมือนเหมือนเกม
เกมเหมือนเกมที่เราเล่นกันไปเมื่อกี้
ใช่เหมือนเกมตอกตอก
เกมแรกเกมแรกใช่ไหม ที่เป็น balance boat เหมือนเกมแรกที่เราเล่นกันไป โอเค
มา
มีอะไรให้บ้างครับ มีสองชิ้น
ก็มีน้องกบแล้วก็มีอิฐทั้งหลาย
ครับ อ่า ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา push brick กัน อ่ะ มีให้คนละอันใช่ไหมครับ
ใช
ใค่รจะเริ่มเล่นก่อนมาเป่ายิงฉุบ แล้วก็มีก้อนอิฐเหลือด้วยกี่ก้อนครับเนี่ย
สิบก้อนก้อนก้อน
เพื่อว่าทำหาย
ใช่
อ่ะ เป่ายิงฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ
ปังยิงยางปากกระเป๋ายิงฉุบ อ่ะ หันกันเล่นก่อน เริ่มเลยครับ ดูดิ ดูดิ โอเคต่อไปตามแม่แม่เล่นนะครับ
นี่ได้แล้ว
อันไหนเนี่ย อันล่างๆก่อน เดี๋ยวโดนกบ อุ้ย เล่นง่ายอยู่นะอันเนี้ย
เอ้ยกบตัวทัน
อุ้ย เรียบร้อย
นี่ก็ตรงกลางเลยเก๋
อุ้ย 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 อุ๊ย อ๋อ สามารถทลายได้หลายอันใช่ไหม
สามารถสร้างกับดักได้ ส่วนสต็อกข้างล่างนี้
นี่นี่แม่เอานี้ดีกว่า อันต่อไปขันเงินจะได้โดน
ฮ่
อุ้ยไม่ได้
ฮ่ฮ่ฮ่
อันไหนเนี่ย อันนี้แล้วกัน เหมือนมันจะออกง่าย เอ้ย อ่า ออกมาสองก้อนเลย
แต่ว่าตรงนี้ห้าม
อ่ะ ตามน้องเลยครับ
ตายแล้ว ตรงนี้ เอ้ยมีใครจับหน่อยดิ
อุ้ย ต่อไปตามแม่แล้วนะ ขันเงินช่วยจับหน่อยครับ จับเสาไว้นะ นี่เลย เอ้ย ตาน้องเล่น โดนแน่ โดนแน่ อ๋อ ทำเท่าไหร่ก็ได้เหรอครับ
ใช่
อ่ะ ต่อไปตามแม่ น้องจับให้แม่หน่อย
เฮ้ยตรงนี้กำลังจะล้มเลย
ฉันไม่เอาตรงนั้นแล้ว ฉันเอาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตามแม่เล่นก่อน นี่ อ่ะ ได้ละ ตาน้องครับ <laughs> แม่เล่นกลัว
อืม เสร็จ
อ่ะ ตาน้องจับ ตาแม่เล่นต่อ เอาข้างล่างให้หมดเลย
เสร็จแล้ว
อ้าย แม่แพ้เกมนี้หล่น
ผู้ชนะนั่นก็คือผมนะครั
ครับ
บ
เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเล
ไปกั
ย
น
อ่า มาเล่นเกมนี้เลย เกมนี้คือเกม Guess Who I Am แปลว่า
Guess who I am ทายสิฉันคือใคร
โอเค แกะเลยครับ
อู้มีเป็นพันๆคนเลย
โอ้ย อันเล็กมากเลยอ่ะ จิ๋วมากเลย
มินิเกม
mini size เป็น mini size เล็กจริงๆอ่ะ เราเคยมีอันใหญ่ด้วยนะ เราเคยเล่นกันอันใหญ่เนาะ อันนี้แต่อันนี้อันเล็ก
ใช่ แต่ว่าหายไปหมดแล้ว
หนูเอาสีไหนครับ
เอา
แม่เอาสีส้มแล้วกัน น้องเอาสีเหลือง
โอเค
โอ้แสดงว่ามีเยอะมากเลยอ่ะ อ่า น้องๆ ต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาต่อนานนิดนึงนะคะ ในกล่องก็จะได้เป็นสองสี ทั้งหมดนี้ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวละคร จะมีผู้ชายทั้งหมด สิบสี่ ตัว แล้วก็ผู้หญิง สิบ ตัวละคร จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ทางที่ดีเล่นง่ายก็คือเรียงตามที่แผ่นเขาบอก ปกติแผ่นเนี่ยต้องแกะออกมาแล้วก็สับสับสับแล้วก็เลือก แต่ว่าเนื่องจากมันเล็ก เดี๋ยวเราเอาไปคนละแผ่น อ่ะ หนูเอาสีเหลืองไป
เกมนี้คือชื่อเกม Guess Who I Am
ครับครับ อ่ะ หนูเอาสีเหลืองไป เอาไปแอบไว้ข้างล่างเลย แล้วก็หันปิดเลยนะ อ่ะ ของหนูเป็นสีเหลือง ของแม่เป็นสีส้ม
คนนี้ดีกว่า
เดี๋ยวแม่จะเลือกมาหนึ่งตัวละคร เดี๋ยวแม่ก็จะแอบบ้าง นี่แอบมาข้างล่าง
คนนี้คือใครวะ
เอาแผ่นไหนดี
อุ้ย
อันนี้แกะแล้ว
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะแกะ อ่ะ ป๊าช่วยแกะ เอาตัวไหนดี เออ อันนี้ก็ได้ โอเค โอเค พอเราเลือกตัวละครได้เราก็มาเสียบไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ น้องขันเงินเลือกได้ยัง
เลือกได้แล้วครับ
อ่า เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวให้แม่เริ่มก่อนก็ได้ อ่ะ แม่ก็จะถาม แม่ต้องทายฝั่งตรงข้ามที่เป็นตรงนี้ให้ถูก ส่วนน้องขันเงินเลือกเสร็จแล้วก็ต้องทายฝั่งตรงข้ามตรงนี้ให้ถูก เพราะเราจะเหมือนกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวละคร เมื่อกี้ที่เราบอกไป ผู้ชายจะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ผู้หญิง สิบ ตัว อ่ะ แม่เลือกก่อน แม่จะถามว่า ใช่ผู้ชายใช่ไหม
ใช่
พอน้องบอกผู้ชายเราก็มาปิดผู้หญิง เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นผู้ชาย เราปิดผู้หญิง ผู้หญิงทั้งหมด สิบ ตัวหลดลงไป สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวละคร อันนี้ผู้ชายดึงขึ้น แล้วแม่ก็จะตอบเลย เหลือสิบสี่ตัวละคร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอเค สิบสี่ตัวนี้แม่จะลองทายว่าเป็นริชาร์ดใช่ไหม
ไม่ใช
อ่า พอ่เรา พอน้องบอกไม่ใช่ แม่ก็จะปิดตัวริชาร์ดออกไป แล้วก็จะเหลือตัวละคร สิบสามตัวละครผู้ชาย อ่ะ ตาน้อง น้องถามแม่
เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ติดผู้หญิง
ของเราเป็นตัวผู้หญิง เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องปิดตัวผู้ชาย อ่ะ ปิดตัวผู้ชาย สิบสี่ตัว ลุ้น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  ปิดตัวผู้ชายออก
ใช่
เหลือกี่ตัว เหลือสิบตัวไหมคะ
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลองทายเลย
ใช่เมแกนใช่ไหม
ใช่เมแกนไหมนะ ท้องด้วยจากมันจิ๋วมาก ไม่ใช่
อ่ะก็ต้องปิดเมแกน
อ่า ปิดเมแกน ต่อไป แม่ทายต่อ
อันนี้ของใคร
แม่ทายต่อ ฝั่งตรงข้ามต้องเป็นตัวผู้ ผู้ชายนั้น อ่า ใส่แว่นตาใช่ไหม
ไม่
ไม่ใส่แว่นตาเหรอ
ใช่
ไม่ใส่แว่นตา
ไม่ใส่
เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องปิดคนที่ใส่แว่นตาออก หนึ่ง สอง อุ้ยสองคนเอง นั้นขอเดาเป็นปีเตอร์ใช่ไหม
ไม่ใช
อ่า ปิด่ปีเตอร์ออก
อืม
<laughs> จะทายถูกกี่วง ตาน้องทาย
ใส่หมวกสีแดงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ได้ใส่หมวกสีแดงก็ต้องปิดคนที่ ไม่ได้ใส่หมวกสีแดง
ค่ะ ไม่ได้ใส่หมวกสีแดง
เหลืออยู่คนเดียวนะว่ะ ไม่ได้ใส่หมวกสีแดงก็ต้องปิดคนที่ไม่ได้ใส่หมวกสีแดง
ถ้าไม่ได้ใส่หมวกสีแดง หนูก็ต้อง ปิดคนที่ ใส่หมวกสีแดงสิใช่ไหม
นะ
เปิดใหม่เลยครับ
อืมเอาไม่ใช่ นี่
เพราะน้องถามแม่ว่าไม่ได้ใส่หมวกสีแดงใช่ไหม แม่บอกใช่แล้วไม่ได้ใส่หมวกสีแดง เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องปิดคนที่ใส่หมวกสีแดง
โอ้โห
อ่า
เกม เกมนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ่า น้องต้องปิดคนที่ ใส่หมวกสีแดงคนเดียวถูกไหม
ถูก
ปิดเลยครับ ปิดแล้วก็เดามาเลยเป็นใคร
อืม เอมมี่ เอมมี่ใช่หรือไม่
เอมมี่หรือเปล่า ต้องดูอีกทีมองไม่ชัด ใช่ เอมมี่ ถูกต้อง อุ้ยเราถูกได้ไงอ่ะ
คนไหนคะ
นี่เอมมี่
นี่
อ่ะ ตามแม่เล่นต่อ เพราะแม่ต้องทายให้ถูก อ๋อ ขันเงินชนะเลยนี่ ขันเงินชนะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นต่ออีกตาหนึ่งได้ไหม
ได้
โอเค มา รอบตัดสีสุดท้ายนะ เปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวแม่ขอเป็นสีเหลืองบ้าง แล้วน้องเอาสีส้มไป อ่ะ
ไม่เอาอันนี้ไปเลยครับ
โอเค สลับกัน แม่เอาสีเหลือง หนูเอาสีส้ม โอเค เริ่มจาก
อย่าเพิ่งนะครับ อืม
เดี๋ยวแม่ขอเลือกตัวก่อน
อย่าเพิ่งนะ เอา
ต่างคนต่างเลือกให้กัน อ่ะ แม่ขอเลือกของแม่ก่อน สีส้มนะครับ
อุ้ย
เอาอันไหนดี เอาตัวไหนดี อ่ะ อันนี้เปิด ปึ๊บปึ๊บ เนื่องจากมันเล็ก พอหมุนทีก็เปิดเลย ปิดก่อน เอาอันที่มันไม่เปิด อ๋อ เปิดอีกแล้วอ่ะ <laughs> ปิดเร็ว เอา ตึ๊บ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  คนก่อน คนก่อน
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อันนี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้ของแม่ ไม่ต้องทายให้ถูก ตาน้อง คนเบาๆ เดี๋ยวเปิด อ่ะ หนูเลือกมา
บานาน่าชิค
โอเค เสียบเลยนะ นี่ของแม่ ได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
อืมโคตร โคตรง่ายทำทำทำ
หาได้คนนี้อีกแล้ว
ทำไมได้ทุกตาเลยเนี่ย
อ่ะ ขันเงินต้องทายของแม่ให้ถูก
ทำไมได้ทุกตาเลยเนี่ย
แม่ต้องทายของขันเงิน ตานี้ให้แม่เล่นก่อนบ้าง
โอเค
แม่น่าจับได้ ผู้ชายใช่ไหม
ใช่ผมจับได้ผู้ชาย
แม่เป็นคนจับ
อืม
อันเนี้ยแม่เป็นคนจับ ได้ผู้ผู้ชายใช่ไหม
ใช่ ใช
อ่า ผู้ชายนี้ปิดผู้หญิงนะ
่
ผู้ชายอีกแล้วเหรออยากได้ผู้หญิงบ้าง่อ่ะ
ใช
ปิดผู้หญิงอีกแล้ว
ผู้ชาย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอบเลยนะ ตอบแล้วถูกเลยป่ะเนี่ย
อืม
เอาผู้ชายคนนี้น่าจะชื่อ เอาใครดี เอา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  ทอมัสใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า ทอมัสปิดไป โอเค ตาหนู
เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ผู้หญิงก็ต้องปิดผู้หญิง ปิดผู้หญิง
เพราะมันคือผู้ชาย ไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ของแม่
คือผู้ชาย
ปิด ปิดปิด ปิด ปิดปิด
ปิดผู้หญิงสิบคน
ปิด ปิด
แสดงว่าผู้ชายทั้งคู่เลย
ปิดปิด
แม่จับได้ผู้ชายน้องก็จับได้ผู้ชาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี
โอ่เค ตอบเลยครับ
ขอตอบเป็น เควิน
ไม่ใช่เควิน
อ่าก็ต้องปิดเควิน
ต่อไปตามแม่ ขอถามว่า อืม แก่ใช่ไหม
อืมมันดูอายุไม่ค่อยได้
แก่ใช่ไหม
แป๊บนึงครับ จริงจัง
<laughs> แก่ไหม
น่าจะไม่หัวไม่ได้เผา
แก่ไหมครับ
ไม่
ไม่แก่ใช่ไหมงั้นแม่ปิดคนแก่ก่อน ปิดคนแก่
ต้องมีคนเดียวใช่ไหม
ปิดคนแก่ อ้าวคนแก่มีคนเดียวเองอะ
ใช่แล้ว
ถ้างั้นขอตอบว่าเป็น เป็น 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 ไมเคิลใช่ไหม
ไมเคิล
ใช่ไมเคิลไหม
ไม่ไม่ใช่เอ๊ะขอดูแป๊บ
อ่า ใช่ไมเคิลไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค แม่ปิดไมเคิลออก
ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะคะ
<laughs> อ่ะ ตาน้องทาย
แต่ ผมรอนใช่หรือไม่
ผมลอนหรือเปล่า ผมลอนคืออะไรผมหยิกเหรอ
ไม่คือหมายถึงว่าผมสีทองทอง
ไม่ใช่ผมสีลอน
อ้าวก็ต้องปิดผมสีรอน
โอเค ตาแม่ถามว่า ไว้หนวดใช่ไหม
ไว้หนวดก็ต้องใช่
ไว้หนวดเหรอ
ใช่
เฮ้ย ถ้างั้นก็ตอบง่ายเลย มันคือเดวิดใช่ไหม
เด
ไว้หนวดคือเดวิด
เดวิด
เดวิด เดวิด
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เดวิดเหรอ
ไม่ใช่
ไว้หนวดนะ
ใช่ไว้หนวด แต่ว่าไม่ใช่เดวิด
ไม่ใช่เดวิด ถ้างั้นก็ปิดเดวิด โอเค ตาน้องทาย
อืมใส่หมวกใช่หรือไม่
อุ้ย ใช่ใส่หมวก
เออต้องเป็นคนที่ไม่ได้ใส่หมวก
ง่ายเลยทีเนี้ย
มันมีอยู่สองคน
เหลือกี่คน
สองสอง
เหลือสองคน ตอบเลยครับ ตอบเร็ว ตอบเร็ว ตอบเร็ว
ปีเตอร์
ไม่ใช่ปีเตอร์
เอา
รอรอบหน้าเลย ตาแม่ ทีนี้ก็รู้แล้วสิ ตาแม่ ไม่ต้องเดาให้ได้ก่อน ไม่งั้นน้องชนะแล้วเนี่ย อื
ฮ่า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 
ม
คือทำอะไรข้าไม่ได้ลูก
แม่ต้องถามคำถามนี้ คำถามนี้ว่าจะได้ตัดออกไปเยอะ ใส่หมวกใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่ ถ้างั้นก็ปิดคนที่ใส่หมวก หนึ่งและสอง อุ้ยเหลือหลายคนเลย ถ้างั้นขอตอบว่าเป็น อืม เอาใครดี ไซมอนใช่ไหม
ฮะใคร
ไซมอน ใช่ไซมอนไหม
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่ไซมอนเหรอ ปิดไซมอน
รู้แล้ว
Khanngernตอบเลย เพราะมันเหลือคนเดียว
จอน จอน
ถูกต้องนะครับ มันคือจรอน
ถ้าไม่บอกว่าผมและล้านนี่ใช่ เพราะว่าเป็นคนนี้
นายเขา Khanngernเฉลย
นี่
โอ้แม่เกือบตอบแล้วเนี่ยอยู่นี่ก็คือ แอนดิว
ใช
เมื่อกี้แม่เกือบตอบแอนดิวแล้ว
่
โอเค Khanngernเป็นคนชนะ ชนะ โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย